สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่กับผมมาร์คนราทิพย์นะครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผมชื่อมาร์คนะครับแล้วก็ช่องที่เพื่อนๆดูอยู่ตอนนี้นะครับก็คือช่องมาร์คนราทิพย์นั่นเองนะครับก็สำหรับในช่องนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆในการหาเงินออนไลน์นะครับก็ถ้าเกิดว่างานออนไลน์งานไหนนะครับที่ผมเข้าไปทำนะฮะแล้วมันได้เงินจริงๆผมก็จะมาทำคลิปสอนให้เพื่อนๆดูในช่องนี้นั่นเองนะครับก็โอเคครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันในแอปที่มีชื่อว่า Future Point อีกแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับแอป Future Point นี้นะครับก็เป็นแอปหาเงินออนไลน์นะครับแนวเก็บสะสมคะแนนนะครับเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะรู้กันดีแล้วนะฮะซึ่งตั้งแต่ที่ผมทำแอปนี้มานะครับผมเนี่ยก็รับเงินจากแอปนี้นะครับรวมๆแล้วเนี่ยก็กว่า ยี่สิบ ดอลลาร์แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับอ่ะในส่วนของ reward ตรงนี้นะฮะ นี่เลยนะครับก็หลายๆ ครั้งเลยนะครับที่ผมถอนไปนะฮะอ่ะก็เพื่อนๆลองนับเองดูนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับอ่ะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะนับได้เลยนะครับเท่าที่ผมนับมาเมื่อกี้นะครับผมได้รับรวมแล้วเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะราวๆ เจ็ดร้อย บาทนะครับเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะฮะประมาณนั้น ซึ่งแอป Future Point นี้นะครับก็ผมการันตีเลยนะครับว่าเป็นแอปที่ได้เงินจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและที่สำคัญนะครับแอปนี้ดาวน์โหลดฟรีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าเพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องลงทุนอะไรเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับแต่เพื่อนๆก็สามารถที่จะทำเงินจากแอปนี้ได้นะครับอ่ะก็ถ้าเกิดว่าตอนนี้นะครับเพื่อนๆเริ่มอยากจะรู้กันแล้วนะครับว่าเฮ้ยแอป Future Point นี่คือแอปอะไรแล้วแอป Future Point นี่หาเงินยังไงนะครับก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะรู้กันแล้วนะครับก่อนอื่นกดไลค์คลิปนี้ก่อนเลยนะครับกดไลค์คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้รับแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆด้วยนั่นเองนะครับกดเลยนะครับกดเลย ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำการกดกันแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเรานะครับมาทำความรู้จักกับแอป Future Point นี้กันเลยนะครับ ก็สำหรับแอป Future Point นี้นะครับก็คือแอปหาเงินออนไลน์นะครับแนวเก็บสะสมคะแนนนั่นเองนะครับซึ่งในแอป Future Point นี้นะครับเขาจะมีในส่วนของแอปอื่นนะครับที่มาลงโฆษณาในแอป Future Point อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้เพื่อนๆดูนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรานะครับทำการดาวน์โหลดแอปที่มาลงโฆษณานั้นแล้วนะครับเราเนี่ยก็จะได้รับคะแนนนะครับซึ่งคะแนนที่เราได้รับจากการดาวน์โหลดแอปนั้นนะครับมันจะถูกนำมาสะสมไว้ที่มุมขวาบนตรงนี้เลยนะครับซึ่งคะแนนที่เราสะสมไว้ตรงนี้นะครับทุกๆหกร้อยคะแนนนะครับมันสามารถนำมาแลกเป็นเงินได้ที่หนึ่งดอลลาร์นั่นเองนะครับอ่ะก็อย่างตรงนี้เนี่ยผมมีอยู่ราวๆ หนึ่งพันเก้าร้อย คะแนนนะครับมันก็สามารถแลกเป็นเงินได้ที่ราวๆสามดอลลาร์นั่นเองนะครับอ่ะซึ่งในแอป Future Point นี้นะครับวิธีการเก็บสะสมคะแนนของเขานะครับนอกจากการดาวน์โหลดแอปนะครับก็จะมีในส่วนของการทำ survey หรือว่าทำแบบสำรวจด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็มีในส่วนของการชวนเพื่อนด้วยนะฮะซึ่งการชวนเพื่อนตรงนี้นะครับเราเนี่ยจะได้รับคะแนน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากที่เพื่อนของเราทำได้นะครับสมมุติว่าเพื่อนของเรานะครับวันนี้เนี่ยเขาสามารถเก็บได้หนึ่งร้อยคะแนนนะครับเราจะได้จากเขาด้วยนะฮะห้าสิบคะแนนนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นโบนัสนะครับที่ทางแอป Future Point เนี่ยให้กับเรานั่นเองนะครับไม่ได้หักคะแนนมาจากของเพื่อนนะครับอ่าอันนี้เนี่ยเป็นทางแอป Future Point เขาออกมาให้กับเรานั่นเองนะครับซึ่งการได้รับคะแนน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเพื่อนตรงนี้นะครับเราเนี่ยสามารถได้รับไม่จำกัดเลยนะครับยิ่งเราชวนเพื่อนมาเล่นแอปนี้ได้เยอะนะครับแล้วเพื่อนของเราเนี่ยยิ่งทำคะแนนได้เรื่อยๆนะครับ เราเนี่ยก็สามารถที่จะได้รับคะแนน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากที่เพื่อนของเราเนี่ยทำได้เรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับอ่ะซึ่งวิธีการที่เราจะชวนเพื่อนนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับให้เรากดเข้าไปนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีในส่วนของโค้ดอยู่นะครับโค้ดนี้เนี่ยก็คือโค้ดที่เรานะครับเอาไว้ให้เพื่อนกรอกเวลาที่เพื่อนสมัครสมาชิกเข้ามานั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนของเราทำการกรอกโค้ดของเราแล้วนะฮะแล้วเพื่อนเนี่ยได้ทำการเก็บสะสมคะแนนนะฮะเราเนี่ยก็จะได้รับคะแนนจากเขาเรื่อยๆนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากทุกครั้งนะฮะที่เพื่อนของเราเก็บสะสมคะแนนได้นั่นเองนะครับอ่ะซึ่งนี่เลยนะครับก็คือวิธีการเก็บสะสมคะแนนจากในแอป Future Point นี้นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันสามส่วนหลักๆเลยนะครับก็มีในส่วนของการดาวน์โหลดแอปนะครับแล้วก็มีในส่วนของการทำ survey หรือว่าทำแบบสำรวจนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของการชวนเพื่อนนะฮะอ่ะก็นี่เลยนะครับก็คือวิธีการเก็บสะสมคะแนนจากในแอป Future Point นี้นั่นเองนะครับอ่ะก็คราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเกิดนะฮะว่าเราเนี่ยสามารถเก็บสะสมคะแนนได้เยอะแล้วนะฮะแล้วเราเนี่ยต้องการจะนำคะแนนมาแลกเป็นเงินนะครับเราเนี่ยต้องทำยังไงนะครับอ่ะก็สำหรับวิธีการนำคะแนนนะครับมาแลกเป็นเงินก็ให้เรากดที่เมนูที่สามนะครับที่เขียนว่า Reward ตรงนี้นะครับอ่ะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีช่องทางในการแลกคะแนนมาเป็นเงินอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามช่องทางนะครับก็จะมี Steam Wallet นะฮะ PayPal แล้วก็ Bitcoin นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมแนะนำเป็น PayPal ดีกว่านะครับเพราะว่า PayPal เนี่ยมันไม่มีค่าธรรมเนียมนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราสามารถทำเงินได้เท่าไหร่นะครับเราก็สามารถแลกได้แบบเต็มจำนวนเลยนะครับไม่มีค่าธรรมเนียมอะไรทั้งสิ้นเลยนั่นเองนะครับอ่ะก็ให้เราทำการกดเข้าไปที่ PayPal ได้เลยนะครับซึ่งการแลกคะแนนมาเป็นเงินใน PayPal นี้นะครับเขาจะมีหนึ่งดอลลาร์สามดอลลาร์ห้าดอลลาร์แล้วก็สูงสุดสิบดอลลาร์นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถสั่งถอนเงินได้วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสั่งถอนเงินไปแล้วนะฮะก็ต้องรอรับเงินภายในตีหนึ่งที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับอ่ะก็สำหรับตรงนี้เนี่ยผมขอถอนหนึ่งดอลลาร์ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับก็จะถอนเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูในคลิปนี้นะครับอ่ะก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเลือกจำนวนเงินเสร็จแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการกดที่ Buy Reward ตรงนี้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆทำการกดที่ Buy Reward ตรงนี้อีกรอบนึงนะครับกดไปได้เลยนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยก็รอมันประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับก็โอเคครับผมนี่เลยนะครับก็ถ้าเกิดว่ามันประมวลผลเสร็จแล้วนะครับมันก็จะแสดง pop-up ขึ้นมาแบบนี้นะครับเราก็กดโอเคไปได้เลยนะครับเท่านี้นะฮะเราก็รอรับเงินภายในตีหนึ่งที่จะถึงนี้ได้เลยนะครับซึ่งแอป Future Point นะครับก็จะทำการโอนเงินมาให้กับเรานะครับทุกๆตีหนึ่งนั่นเองนะครับอ่ะซึ่งนี่เลยนะครับก็คือวิธีการทำเงินจากแอป Future Point นี้นะครับก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับว่าที่ผมได้ทำการสั่งถอนเงินไปจากแอป Future Point นี้นะครับตอนนี้เนี่ยผมได้รับเงินแล้วหรือยังนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูกันใน PayPal ของผมกันเลยนะครับโอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในบัญชี PayPal ของผมกันแล้วนั่นเองนะครับอ่ะก็นี่เลยนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนี่นะครับรายการล่าสุดนะฮะแอป Future Point นะครับได้ทำการโอนเงินให้กับผมเรียบร้อยแล้วนะครับจำนวนสามดอลลาร์นะครับเมื่อวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้นั่นเองนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแอป Future Point กันสักนิดหนึ่งนะครับว่าเขาเนี่ยได้ทำการส่งแจ้งเตือนให้กับผมแล้วหรือยังนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นแอป Future Point ฉบับบนเว็บนะครับเราสามารถเอาไว้เช็คข้อมูลได้นะครับว่าในแอป Future Point นี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเราคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับซึ่งแอป Future Point ฉบับบนเว็บนี้เราไม่สามารถที่จะเก็บสะสมคะแนนได้นะครับเราเอาไว้แค่เช็คข้อมูลเฉยๆนะครับอ่ะซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็ทำมาอำนวยความสะดวกให้กับคนที่เป็นยูทูบเบอร์ที่มาทำคลิปเกี่ยวกับของ Future Point แบบผมนี้นั่นเองนะครับอ่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในส่วนของแอป Future Point นะครับได้ทำการส่งแจ้งเตือนมาหรือยังนะครับว่าเขาได้ทำการโอนเงินให้กับผมแล้วนะฮะอ่ะก็นี่เลยนะครับ อ่านี่เลยนะครับแอป Future Point ได้ทำการส่งแจ้งเตือนมาให้กับผมแล้วนะครับสามดอลลาร์นะครับเข้าสู่ PayPal นะครับก็นี่เลยนะครับหนึ่งวันที่แล้วนะครับหรือก็คือวันที่ สิบเจ็ด นั่นเองนะครับซึ่งเวลาในแอป Future Point นะครับกับเวลาใน PayPal เนี่ยเขาไม่ตรงกันนะครับเวลาในแอป Future Point เนี่ยก็คือเวลาที่อ้างอิงตามประเทศของเขาเลยนะครับแต่ว่าเวลาใน PayPal นะครับก็คือเวลาที่อ้างอิงจากเวลาที่ประเทศที่เราลงทะเบียนไปนะฮะซึ่งผมลงทะเบียนไปเป็นประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย PayPal ก็จะอ้างอิงเวลาประเทศไทยนะครับซึ่งเวลาที่เขาได้ทำการโอนเงินให้กับผมนะครับก็คือวันที่ สิบเจ็ด นะครับของประเทศเขานั่นแหละนะครับแต่ว่ามันคือวันที่ สิบหก ของประเทศเรานะฮะซึ่งนี่เลยนะครับก็คือรีวิวการถอนเงินจากแอป Future Point นี้นะครับก็ยืนยันเลยว่าแอป Future Point นี้นะครับยังสามารถเข้ามาทำเงินได้อยู่นะครับแล้วก็ยังจ่ายจริงอยู่นั่นเองนะครับอ่ะก็นี่เลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำการกด refresh ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับเพื่อให้เพื่อนๆมั่นใจนะครับว่านี่คือเงินจริงๆนะครับที่ได้รับจากแอป Future Point นั่นเองนะครับอ่ะ ก็นี่เลยนะครับอ่ะสามดอลลาร์นะฮะอ่ะกดเข้าไปดูกันสักนิดนึงนะครับ ก็นี่เลยนะครับส่งจาก support ของ แอป future point dot com นะครับอ่ะก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับอยากจะลองเข้ามาทำเงินจากแอป Future Point นี้กันดูบ้างนะครับเพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดแอป Future Point นะครับได้จากลิงก์ที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับซึ่งมันจะเป็นลิงก์ที่พาเพื่อนๆไปใน Play Store นะครับซึ่งแอป Future Point นี้เนี่ยใช้ผ่าน Android ได้อย่างเดียวนะครับก็นี่เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในการรีวิวการทำเงินจากแอป Future Point นี้นะครับผมก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้รับแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆด้วยนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผมสำหรับคลิปนี้ผมหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับและหวังว่ามันจะเปิดโอกาสให้เพื่อนๆรู้จักกับโลกใบใหม่ โลกของงานออนไลน์นะครับ